ข่าวด่วนกับทุกคน วันนี้แล้วนะครับ อุ้มอิ้มข่าวกระแสจะออกเดินทางนะครับ ไปที่บ้านแพงนะ วันนี้ช่วงเย็นๆนะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามการเดินทางของอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็วันนี้อยากจะมาทำคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ ไปยัง FC ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ ที่ทำสิ่งของเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยไปแจกทุกคนในวันปิดฤดูกาลนะครับ และวันนี้ครับ FC ไม่ประสงค์ออกนามก็จะเดินทางมาหาอุ้มอิ้มอีก อุ้มอิ้มขอเรียกว่าเป็นแม่ฮักก็แล้วกันนะครับ จะเดินทางมาหาอุ้มอิ้มอีกเพื่อที่จะเอาของมาเพิ่มอีกนะทุกคนกลัว FC แฟนคลับเนี่ยจะได้รับจากมืออุ้มอิ้มน้อยนะครับ โห นี่แหละคือความรักที่ไม่มีเงื่อนไขจริงๆนะครับทุกคนก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ อุ้มอิ้มก็จะโอ้โหต้องบอกว่าออกตอนเย็นเดินทางออกตอนเย็นเลยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นการรอเหล่าบรรดาพี่ๆดีเจนะครับ ซึ่งทุกคนถ้าใครได้ไปงานน่ะจะได้เจอกับดีเจเจหวีด้วยนะครับ แล้วก็ดีเจออฟแอปด้วยนะครับต้องบอกว่าไปเจอ 2 พี่นี้ได้เลย2พี่ 2 คนนี้ได้เลยไปพร้อม ๆ กับอุ้มอิ่ม แล้วก็กิจกรรมนะครับ บ้านฮักพ่อลูกคู่บุญเนี่ยแน่นอนครับ มีทั้งต้มเส้นนะครับ แล้วก็มีทั้งส้มตำนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ไปในงานนะครับ อุ้มอิ่มอยากเชิญชวนให้ทุกคนไปกันเยอะๆนะครับ แล้วก็จะไปทานส้มตำฝีมืออุ้มอิ่มด้วย เดี๋ยวอุ้มอิ่มจะไปตำส้มตำนะให้ทุกคนได้ทานกันนะครับ แล้วก็โอ้โหขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นช่องมังกรอีสานนะครับพ่อคำผานนะครับกับแม่ราตรีเนาะที่ได้มีการร่วมสมทบนะครับกับการทำโรงทานครั้งนี้ด้วย เป็นเงินจำนวนหลักหมื่นเลยนะครับนะขอบคุณมากมายจริงแล้วก็ขอบคุณไปยังพี่ลูกน้ำด้วยนะตัวแทนบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญเนาะที่ขนอุปกรณ์นะครับ เห็นบอกว่า60 กิโลนะครับมะละกอทุกคน 60 กิโลมันโอ้โหสร้างบ้านได้เลยหรือเปล่าเนี่ยนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ไปนะครับก็ไปช่วยกันตำส้มตำนะครับ แล้วก็ไปช่วยกันได้ไปช่วยกันแจกของได้ครับทุกคนก็ขอบคุณทุกๆ คนจริงๆนะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกันในงานนี้นะครับ ทุกคนก็หนึ่งสิ่งเลยจุดประสงค์ที่อุ้มอิ่มกับพี่ลูกน้ำนะครับ ได้มีการทำในครั้งนี้เนาะก็เพื่อพ่อลูกคู่บุญพ่อโจอุ๋งอิงจริง ๆ นะครับ ก็ทำเพื่อเป็นการขอบคุณเนาะสำหรับทางด้านพ่อโจนะเจ้าพ่อโซเชียลแล้วก็น้องอุ๋งอิงด้วยนะครับ ทุกคนที่เสมอต้นเสมอปลายกับ FC แฟนคลับนะครับ ไม่ว่าแฟนคลับน้องเนี่ยจะติดตามน้องมาเป็นปีและน้องก็ยังคงความเป็นธรรมชาติ คงความน่ารัก แล้วก็ไม่เคยทำให้ FC แฟนคลับผิดหวังนะครับทุกคนวันนี้ก็ฝากติดตามการเดินทางของอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ จะถ่ายตั้งแต่ออกเดินทางเลยดีกว่านะครับ จะพูดคุยกันไป แล้วก็ฝากทุกคนติดตามทุกๆคลิปด้วยว่าอุ้มอิ่มเนี่ยจะไปอะไรยังไงบ้างนะครับ ทุกคนเนาะก็ เจอกันที่บ้านแพงนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าโอ้โหไปบ้านแพงบ่อยมาก จนจะกลายเป็นบ้านหลังที่ 2 แล้วนะครับทุกคนเนาะเพราะทุกคนก็จะได้เห็นว่าอุ้มอิ้มเนี่ยไปในช่วงวันบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อตอนนั้นก็คือโอ้โห ทุกคนก็ติดตามความเคลื่อนไหวของอุ้มอิ้มนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่เข้ามาดูคลิปอุ้มอิ้มนะครับในทุกๆคลิปเนาะไม่ว่าอุ้มอิ้มจะลงคลิปไหนนะครับ กิจกรรมอะไรทุกคนก็เข้ามา support แล้วก็เข้ามาสนับสนุนนะครับที่สำคัญเลยขอบคุณพลังรักนะครับจาก FC แฟนคลับน้องจริงๆนะครับทุกคนที่ไม่ว่าอุ้มอิ้มจะลงข่าวไหนนะ ทุกคนก็เข้ามาดูเข้ามารับชม แล้วก็ให้การ support อุ้มอิ้มอย่างแม่ฮักที่ไม่ประสงค์ออกนามท่านนี้นะครับที่ต้องบอกว่าโหทุ่มทุนจริงๆครับทำของแจกให้กับ FC แฟนคลับน้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นถุงผ้าหรือว่าเสื้อนะครับ เยอะมากนะครับทุกคนเราจะเอาไปแจกสำหรับคนที่อยากจะได้เสื้อที่เป็นอุ๋งอิ๋งจริงๆนะครับแล้วก็มีกิจกรรมให้ทุกคนทำแน่นอนนะครับ อย่างที่บอกว่าใครที่ได้รับของจากมืออุ้มอิ้มเนี่ย อาจจะได้ร้องเพลงก่อน หรืออาจจะได้เต้นก่อนก็เป็นได้นะครับ ทุกคนก็ไปเจอกันนะ วันนี้ดีใจมากเลยครับ feedback จากบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญนะครับ ซึ่งบอกว่าอยากจะไปเจออุ้มอิ้มนะครับ อยากจะไปเจอน้องอิงอยากจะไปเจอพ่อโจกันเยอะมากๆ และเชื่อว่าฝนไม่ตกอย่างแน่นอนอันนี้ มีคนเนี่ยไปสืบมาแล้วนะครับ ในเขาเรียกว่าอะไรกรมอุตุเนาะว่าไม่มีพายุแน่นอนนะครับ ในวันที่ 29 นี้เนาะก็ขอให้ปลอดฝน เพราะฉะนั้นแล้วใครที่โสดก็ไปปักตะไคร้รอได้เลยนะครับนะ นะครับนะก็ไปเจอกันนะครับทุกคนวันนี้อุ้มอิ้มก็จะลงข่าวชิวๆเนาะแล้วก็เราเตรียมตัวที่จะเดินทางนะครับ plan ที่จะไปบ้านแพงเพราะว่าโอ้โหจากกรุงเทพไปบ้านแพงก็ประมาณโห500 โลเลยนะ ประมาณนั้นเลยนะครับ500-600 กิโลเลย แล้วก็ ด้วยพี่ๆดีเจนะครับเขาอยากไปกับอุ้มอิ้มเนาะเขาอยากไปเห็นโชว์อุ๋งอิ๋งสักครั้ง อยากจะไปดูบรรยากาศวันปิดวงสักครั้งว่าเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าพี่อ๊อฟแอฟกับดีเจเจวีเนี่ยเขาเป็นคนกรุงเทพมหานครโดยกำเนิดนะครับ แล้วเขาก็ไม่เคยไปวันปิดวงเลย เขาก็จะเห็นแต่อุ้มอิ้มเนี่ยเดินทางไปแล้วอุ้ยน่าสนุกน่าม่วนจังเลยนะครับ แล้วอุ้มอิ้มก็ไป spoil กับเขาไว้เยอะว่าสนุกมาก แล้ววันปิดวงเนี่ยมี 2 วงนะครับ มาประชันกันเลยนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะก็จะเป็นการเปิดตัวศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วย แล้วก็จะมีแบบมาประทะกันเลยทุกคนหูน่าสนุกมาก แล้วก็ไปเก็บภาพบรรยากาศนะ มาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ทุกคนแล้วก็ขอบคุณเนาะสำหรับทางด้านบอสโจยมนินทร์ด้วยกันแล้วกันนะครับ ที่สร้างน้องอุ๋งอิงขึ้นมาให้พวกเราได้มีความสุขกันในวันนี้นะครับ ทุกคนแล้วซึ่งต้องบอกว่าผลงานของน้องเนี่ยก็โอ้โหกำลังมีมาเรื่อยๆเลย ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือว่าการร้องเพลงครับทุกคนอย่างที่บอกว่าครูตั้มนครินทร์ก็ได้มีการเผยแล้วว่าได้มีการแต่งเพลงให้กับน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับน้องผลงานของน้องคือมีออกมาแบบให้พวกเราเห็นเนี่ยโอ้โหนะครับบ่อยมากๆเลยนะครับทุกคนนะอ่ะก็มารอติดตามกันนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้นะครับทุกคนเป็นช่วงเดินทางไปวันปิดฤดูกาลเนาะอุ้มอิ้มเห็นว่าหลายคนเนี่ยก็ plan จะเดินทางจากจังหวัดนั้นจังหวัดนี้บ้างเพื่อที่จะไปรวมตัวกันนะครับ ตอนนี้แม่ฮักพ่อฮักก็ไปรวมตัวกันแล้วที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ plan ดีๆ แล้วก็เดินทางปลอดภัยนะครับ ขับรถด้วยความระมัดระวังด้วยกันแล้วกัน แล้วก็ไปเจอกันนะครับ ใครที่ไปบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้ไปนะครับ ก็ชมในไลฟ์กลุ่มปิดได้นะทุกคนเนาะก็ให้กำลังใจกันแล้วก็สนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ขอบคุณมากมายจริงๆนะครับ แล้วก็วันนี้อุ้มอิ้มนะครับ ลงข่าวแรกไปวันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับโหอุ๋งอิ๋งเนาะได้รับงานพรีเซนเตอร์แล้วก็บอสโจเนี่ยภูมิใจสุดๆในตัวลูกสาวเนาะทุกคนค่าตัวโอ้โห7หลักกันเลยทีเดียวนะครับเนาะก็ดีใจกับทางด้านบอสโจยมนินทร์ด้วยนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนอีกเช่นเคยครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอุ้มอิ้มนะครับ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกันแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ แล้วก็ นะครับ วันนี้ที่อุ้มอิ้มเดินทางไปเนาะแล้วก็วันที่ 29 แล้วก็อุ้มอิ้มก็จะเดินทางกลับมากรุงเทพมหานครเลยเพราะว่าพี่ๆแต่ละคนแล้วก็อุ้มอิ้มเองเนี่ยก็มีงานนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับทุกคนในช่วงอุ้มอิ้มไม่ว่าจะเดินทางไม่ว่าจะทำอะไรลงคลิปอะไรไปก็ฝากทุกคนเข้ามาดูเข้ามา support ด้วย เข้ามาชมอุ้มอิ้มด้วยนะครับ แล้วก็อย่าข้ามโฆษณานะครับ ก็เพื่อเป็นการมอบมาลัยให้กับอุ้มอิ้มนะนี่คือสิ่งสำคัญเลยคือการไม่ข้ามโฆษณานี่แหละนะ <laughs> นะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ รักทุกคนครับ